สวัสดีครับผมป๋อมทวีศักดิ์นะครับเป็นเจ้าของสวนนายช่างสวนผักนะครับวันนี้ผมจะมาให้ความรู้แล้วก็มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับใบก้ามปูนะครับว่าทำไมนะครับผมถึงเลือกใบก้ามปูในการผสมดินนะครับปลูก ที่ผมเอาปลูกพืชผักต่างๆปลูกปลูกเพื่อบอนสีนะครับแล้วไม้ด่างต่างๆนะครับเพราะอะไร เพราะหนึ่งก็คือที่สวนผมเนี่ยมีต้นก้ามปูประมาณยี่สิบกว่าต้นนะครับซึ่ง เยอะมากนะครับแล้วก็ผมก็จะมีใบก้ามปูเนี่ยเยอะนะผมก็ นำใบก้ามปูนะมาคลุกเคล้ากับดินที่ผมใช้ปลูกนะเพราะว่าใบก้ามปูมันมีขนาดเล็กนะครับเราคลุกเคล้ามันง่ายนะครับ ข้อสองนะครับใบก้ามปูเนี่ยเป็นพืชตระกูลถั่วนะครับที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเราก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าพืชตระกูลถั่วเนี่ย เป็นพืชที่ให้ธาตุไนโตรเจนสูงนะครับเพราะฉะนั้นน่ะ ไนโตรเจนเนี่ยมันเหมาะสำหรับพืชใบนะครับ บอนสีต่างๆนะครับ พืชผักนะครับต่างๆเนี่ย อะไรที่เป็นใบนะครับมันก็จะสีสันสวยงามนะครับเพราะฉะนั้นน่ะ ใบก้ามปูนะก็จะ ทำให้อ่ะพืชผักของเราสวยงามด้วยนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้นะครับผมก็อยากจะเชิญชวนนะครับว่าถ้าบ้านนะที่บ้านนะครับมีต้นก้ามปูมีใบก้ามปูนะครับอย่าเผาหรือว่าทำลายนะครับ เอามาเก็บไว้แล้วก็ผสมกับดินที่เรามีนะครับแล้วก็นำไปปลูกพืชผักต่างๆนะครับทำให้พืชผักของเราเนี่ยสวยงามผมรับประกัน ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งผมได้ลองมาแล้วนะครับ อันนี้คือ ประโยชน์นะของใบก้ามปูนะครับถ้าคุณเนี่ยอยาก ได้ความรู้นะครับสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถกดติดตามในเพจนายช่างสวนผักนะครับหรือช่อง YouTube นายช่างสวนผักนะครับเราจะส่งคลิปนะครับตรงถึงมือถือของคุณครับทุกวันนะครับคุณจะไม่พลาดนะ วันนี้ผมก็ขอลาก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่ ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย